สา ธุสรัจจังสเส นังสะพันธุงนรินทัง อริตานุภาโวสทารักโต ติ อริตวานเม ตังสเมตาพระทันตาวิกิจิตวาปริตังพนัน ตุ สักเกกาเมจโรเปกิริสิขรตเต จันตริเค วิมาเน อีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเลเคหะ วัตุไมเกเตภุมมาจยันโต เท วาจรธาลวิสเมยคาคันทัพ พนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธวเมสุนัน ตุ สา ธุสุนันตุพนโตเยเทวาสังฆา ดูราเทพยดาเจ้าเล่าเทวาทั้งหลาย ที่สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพหกชั้นรูปพระพรหมสิบหกชั้น อยู่บนยอดเขาและเหวห้วยอยู่ในวิมานอากาศ ตน อยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรทวีปเป็นต้น ต้นอยู่ในกงเขตประเทศไทยต้นอยู่ในหมู่บ้านต้นอยู่ในพงไพรป่าไม้ ต้น อยู่ตามเรือนชานและไหลนาทุกแห่ง ต้นที่สถิตอยู่ยังภาคพื้นปฐพีอันมีพระแม่ ธรณีเป็นเขาต้นที่อยู่ในแม่น้ำมหา สมุทร ขอ อัญเชิญท้าวพญาทัตตรัตท้าวพญาวิรุฬหะ ท้าวพญาวิรูปักขะท้าวพญาเวสสุวรรณ ผู้เป็นพระราชาของยักษ์ผู้ปกปักรักษาดูแล พระพุทธศาสนา ทั้งคนพาลและพญานาค ทั้งอยู่ไกลและอยู่ไกลเมื่อได้ยินคำของผู้ข้าอัญเชิญแล้ว ขอ เชิญท่านจงเสด็จลงมาโปรดประทานพร ให้แก่คณะเจ้าภาพกฐินสามัคคี และผู้เข้าร่วมประกอบพิธีถวายพระกฐินสามัคคีในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านจงอยู่สุขสวัสดีมีชัย ตลอดทุก ที่ภาราติการ โอคาเทินส ธุลั่นคองไงแน่